สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ นักเรียนมาเจอกับคุณครูนะคะ ในวิชาวิทยาการคำนวณระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนเรื่องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะ ก่อนที่จะเราจะเรียนกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะบอกขั้นตอนการการการทำงานของคอมพิวเตอร์แบบง่ายๆ ที่นักเรียนจำได้ง่ายๆ เอาแบบธรรมดาสำหรับป สาม ก่อนนะคะ ระบบการทำงานของคอมพิวเตอร์นะคะลูกนะ มีอยู่สามระบบใหญ่ๆที่ลูกต้องจำให้ได้ ทุกคนต้องจำให้ได้ ถึงลูกไปเรียนมหาลัยลูกก็ต้องจำนะคะ การทำงานของคอมพิวเตอร์ มีอยู่สามระบบใหญ่ๆ หนึ่ง อุปกรณ์รับข้อมูล สอง ประมวลผล แล้วก็สาม แสดงผล เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปดูว่าอันไหนคืออุปกรณ์รับ มีความสำคัญอย่างไร อุปกรณ์ประมวลผลคืออะไร และมีความสำคัญอย่างไร และก็แสดงผล มีความสำคัญอย่างไร และคืออุปกรณ์อะไรนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังรับชมกันเลยค่ะ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์มีอะไรบ้าง เครื่องพิมพ์นะคะลูก รู้จักเครื่องพิมพ์ไหม เครื่องพิมพ์เป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เหมือนกัน ประเภทของฮาร์ดแวร์นะคะลูกนะ เครื่องพิมพ์ก็คืออุปกรณ์ชนิดหนึ่งในระบบคอมพิวเตอร์นะคะ ทำหน้าที่ในการพิมพ์ข้อมูล เอกสารหรืองานต่างๆ ที่เราทำที่เราทำไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะลูกนะ เพื่อที่จะออกมาสู่สู่สู่กระดาษนะคะลูกนะ อ่า มันจะพิมพ์ได้ทั้งกระดาษและพลาสติกนะคะนั่นนะลูกนะ อ่า แล้วมาดูอุปกรณ์ตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะ จอภาพ จอภาพภาษาอังกฤษว่าไงลูก มอนิเตอร์นะคะ นักเรียนจอภาพก็คล้ายๆกับจอทีวีนั่นนั่นเองนะคะลูก ลูกรู้จักทีวีใช่ไหมคะ จอภาพก็คล้ายๆกับจอทีวี จอ จอภาพเป็นอุปกรณ์ เป็นอุปกรณ์ภาพหรือแสดงผล อ่า ที่สำคัญที่สุด จะเป็นส่วนที่ติดต่อกับผู้ใช้โดยตรง เพราะเราสามารถมองเห็นข้อมูลที่ที่ดีและก็แสดงผลโดยผ่านจอของเรานะคะ จอภาพของคอมพิวเตอร์มีอยู่สองแบบนะคะลูกนะ มีจอแบบ ซี อาร์ ที และจอแบบ แอล ซี ดี นะคะ ซึ่งจอภาพสองแบบนี้นะคะ มีลักษณะที่แตกต่างเรื่องรูปแบบ นั่นก็คือจอแบบ ซี อาร์ ที จะส่วนใหญ่จะเป็นจอภาพที่นิยมใช้สำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ นักเรียนรู้จักเครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะไหมลูก เครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะก็เหมือนในห้องคอมของคุณครูนั่นแหละค่ะ เป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะคะลูกนะ ซึ่งจะมีขนาดใหญ่คล้ายกับโทรทัศน์เมื่อก่อนเป็นความนิยมมาก แต่เมื่อจอภาพแบบ แอล ซี ดี เข้ามาแทนนะคะลูกนะ ก็เลยมันสะดวกและมันเบากว่านะคะ คนเลยมาใช้แบบ แอล ซี ดี กันนะคะ อ่า ต่อไปมาดูอุปกรณ์ตัวต่อไปนะคะ ต่อไปลำโพง นักเรียนรู้จักลำโพงไหมคะ ลำโพงภาษาอังกฤษว่า speaker นักเรียนทราบไหมว่าลำโพงเราเอาไว้ใช้ทำอะไร ลำโพงเป็นอุปกรณ์แสดงผลข้อมูลเหมือนกันนะลูกนะ อ่า มันจะออกมาในทางของรูปแบบเสียงนะคะลูกนะ ออกมาทางรูปแบบเสียง แสดงผลออกมาทางเสียง เพื่อที่เราจะได้ยินทางอะไรคะ ทางหูนะคะลูกนะ ต่อไปมาดูตัวต่อไปเลยค่ะ อ่า ต่อไปแป้นพิมพ์นะคะลูกนะ แป้นพิมพ์หรือบางคนก็เรียกว่าคีย์บอร์ดทับศัพท์เลยนะคะ อ่า แต่ความจริงภาษาไทยคือแป้นพิมพ์ แป้นพิมพ์หรือคีย์บอร์ดก็คือตัวเดียวกัน เป็นอุปกรณ์อะไรคะนักเรียน เป็นอุปกรณ์รับข้อมูลนะคะ แป้นพิมพ์เป็นอุปกรณ์รับข้อมูล ที่ให้เราพิมพ์ ที่ให้เราพิมพ์ พิมพ์แล้วก็ประมวลผลเข้าไปสู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ที่เรามองเห็นนะคะลูกนะ อ่า ต่อไปนะคะ มาดูตัวต่อไป ตัวต่อไปนะคะ เมาส์ เมาส์กับแป้นพิมพ์เป็นอุปกรณ์ชนิด เป็นอุปกรณ์รับข้อมูลเหมือนกันนะคะ เมาส์มีรูปร่างคล้ายอะไรใครทราบมั่ง อ่า มีรูปร่างคล้ายหนูนะคะลูกนะ เป็นอุปกรณ์ที่มีความ ความรู้สึกที่ดีต่อการใช้งาน เช่นช่วยในการ ใช้งานง่ายขึ้น โดยการใช้เมาส์เลื่อนไปยังตำแหน่งต่างๆบนจอภาพ หรือง่ายๆเลยคือตัวชี้ตำแหน่งบนจอภาพนั่นเองนะคะลูกนะ เวลาเราขยับมือหรือเราเวลาอะไรเงี้ย มันเมาส์มันก็ไปตามมือของเรานะคะลูกนะ ต่อไปค่ะ เรามาดูตัวต่อไปนะคะ ซี พี ยู ตัวนี้ ตัวนี้เป็นอะไรคะนักเรียนทราบไหม อุปกรณ์ รับข้อมูล ประมวลผลหรือ แสดงผลคะนักเรียน อ่า ซี พี ยู นักเรียนคงจะตอบกันในใจแล้วใช่ไหมลูก ซี พี ยู เป็นอุปกรณ์ประมวลผลนะคะ เปรียบเสมือนเป็นอะไรกับของของเราคะลูก เปรียบเสมือนส่วนอะไรของเราคะ ร่างกายของเรานักเรียนทราบไหม เปรียบเสมือนสมองของคนนะคะลูกนะ อุป ซี พี ยู ตัวนี้นะคะสำคัญที่สุดเลย แต่ถามว่าคุณครูคะ แล้วตัวอื่นสำคัญ ตัวอื่นก็สำคัญ แต่ตัวนี้จะสำคัญที่สุดของเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะลูกนะ เป็นสมองของคอมพิวเตอร์ ตัวนี้เวลาเรารับข้อมูลเข้าไป เราก็จะประมวลผล ประมวลผลเสร็จแล้วเราแสดงผลนะคะ ตัวนี้เป็นใช้ในการตัวประมวลผลและมี ลักษณะที่คล้ายคนคือเป็นสมองของ เหมือนสมองของเรานะลูกนะ อ่ะต่อไปนะคะ เรามาดูตัวต่อไป ฮาร์ดดิสก์ ฮาร์ดดิสก์คืออะไร ฮาร์ดดิสก์มันจะอยู่ในเคอ่าในเคสนะคะ ในเคสสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอ่าเคส แต่ลูกอ่ะ ส่วนมากลูกจะคนทั่วไปเขาจะเรียกว่า ซี พี ยู แต่ความจริงไม่ใช่ ซี พี ยู คือเป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่อยู่ในเคส ในเคสก็คือในกล่องสี่เหลี่ยมนะคะ ที่อยู่ในห้องคอมนั่นแหละลูก อ่านะคะ มาดูกันว่าฮาร์ดดิสก์เป็นอะไร ฮาร์ดดิสก์เป็นตัวเป็นอุปกรณ์ที่สำหรับบันทึกข้อมูล เก็บข้อมูลของคอมพิวเตอร์ และเป็นอุปกรณ์ที่ติดมาพร้อมกับ ตัวเครื่องคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ ตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ก็คือที่ลูกเรียกว่าเคสนั่นแหละค่ะนะคะลูกนะอ่าเดี๋ยวมาดูตัวต่อไปนะคะลูกนะอ๋ออ่าลืมบอกไปว่าอ่า ฮาร์ดดิสก์เนี่ยค่ะมีรูปร่างเป็นรูปสี่เหลี่ยมและมีแผนวงจรสำหรับควบคุมการทำงานด้านล่างของช่องนะคะสำหรับเสียบสายใช้ไฟเลี้ยงเป็นสายสัญญาณต่างๆโดยจะมีส่วนประกอบภายในและจะปิดไว้อย่างมิดชิดเพื่อป้องกันอันตรายนะลูกนะ อ่าเดี๋ยวมาดูต่อไปนะคะเนี่ยเคสค่ะลูกเห็นยังเคส อ่านี่ยังไงคะเคส เคสก็คือเป็นกล่องสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยค่ะลูกที่มันติดอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะลูกนะที่อยู่ตั้งรวมๆกันนะคะเคสก็เป็นกล่องหรือเป็นโครงสร้างสำหรับ เก็บและประกอบอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ไว้ในไว้ข้างในนะคะเช่นไว้แรมไว้ฮาร์ดดิสก์ไว้ ซี พี ยู ไว้เมมบอร์ดอะไรเงี้ยค่ะเป็นตัวตัวเป็นตัวเก็บเลยเป็นตัวเก็บเลยนะคะ ตัวเก็บตัวเก็บอุปกรณ์เหมือนเรามีตู้มีลิ้นชักนั่นแหละค่ะแล้วเราก็เก็บเสื้อผ้าใส่เก็บนี่ใส่ให้ให้มิดชิดนะคะเพื่อป้องกันฝุ่นป้องกัน สัตว์เลี้ยงป้องกันทุกอย่างเลยค่ะเพื่ออันตรายเพราะในเคสเนี่ยมันจะเป็นอุปกรณ์ที่มีราคาแพงแล้วก็สำคัญ ถ้าสมมุติมันเกิดเสียหายขึ้นมามันอยู่ข้างใน นะคะเราต้องแกะออกมาซ่อมนะคะลูกนะ เลยเราต้องดูแลให้อย่างดีเลยนะคะลูกนะเอาตัวต่อไปนะคะ แฟลชไดรฟ์ แฟลชไดรฟ์คืออะไรคะแฟลชไดรฟ์เป็นส่วนหนึ่งของคอมพิวเตอร์แล้วนะคะปัจจุบันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการบันทึกข้อมูลเก็บข้อมูลที่เราพิมพ์เสร็จแล้วนะคะลูกนะและเราก็ต้องการเก็บนะคะ ความจุของแฟลชไดรฟ์มันขึ้นอยู่กับ ตัวแฟลชไดรฟ์ข้างในนะคะมันจะมีบอกว่า สองจิกสามจิกอะไรเงี้ยค่ะลูกต่อไปมาดูกันนะคะ แรมแรมก็จะอยู่ในเคสเหมือนกันนะคะลูกนะในกล่องที่ครูว่านะคะ แรมเป็นหน่วยความจำของระบบมีหน้าที่สำมีหน้าที่รับข้อมูลเพื่อไปใช้ใน ซี พี ยู นะคะเพื่อไปให้ ซี พี ยู ประมวลผล แรมเป็นหน่วยความจำหลัก นะคะลูกนะของระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งจะเก็บข้อมูลเมื่อมีกระแสไฟฟ้าหล่อเลี้ยงเท่านั้นนะคะลูกนะ คือ อ่าการที่มีกระแสไฟฟ้าหล่อเลี้ยงคือคือเมื่อเราเสียบปลั๊กแล้วก็เปิดเครื่องใช้งานนะคะแรมมันก็จะเริ่มดำเนินการเก็บนะคะเป็นเป็นตัวบันทึกนะคะ ถ้าถ้าอะไรนะคะถ้าเกิดไฟฟ้ากระพริบหรือดับ ข้อมูลจะถูกบันทึกไว้ในหน่วยความจำนะคะจะหายไปทันทีเลยนะคะลูกนะ ต่อไป อ่าต่อไปเว็บแคม อ่าเว็บแคมเมื่อก่อนเป็นที่นิยมมากนะคะ เพราะว่าคอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่เมื่อก่อนจะไม่มีกล้อง มันจะไม่มีกล้องในตัวนะคะ เราก็ต้องใช้เว็บแคมเพื่อเป็นกล้องซื้อมาเพื่อเอามาเสริม ให้คนเห็นหน้าเราเวลาเราเล่นเว็บแคมกัน หรือเวลาเราคุยกันนะคะลูกนะ แต่ปัจจุบันนี้เครื่องคอมส่วนมากจะมีกล้องหมดแล้ว เว็บแคมก็อาจจะว่าซื้อมาเพื่อเสริม กล้องอาจจะไม่ชัด ซื้อมาเพื่อเพิ่มให้ความชัดของคอมพิวเตอร์ของเรา อะไรประมาณนี้นะคะ ลูกเหมือนกับที่คุณครูใช้สอนลูกเนี่ย ของคุณครูอาจจะไม่ชัดก็คุณครูก็เลยซื้อเว็บแคมตัวนี้มาเหมือนกัน เพื่อจะเอามาให้ให้มันชัดขึ้นนะคะ ลูกให้หน้าชัด ไม่ให้หน้ามืดนะลูกนะอ้าวเมื่อกี้นะคะ คุณครูก็ได้สอนอ่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของนักเรียนเบื้องต้นสำหรับป สาม ไปแล้วนะคะ ครูหวังว่านักเรียนคงจะจำได้ แล้วก็เอาไปทบทวนความรู้ เพราะคุณครูจะสอนในห้องด้วย แต่นี้คุณครูจะเอาใส่ไว้ใน เอาคลิปใส่ไว้ในห้องเรียนเพื่อที่จะเพื่อนสำหรับสำหรับเพื่อนที่จะไม่เข้ามาเรียนนะคะ ลูกหน้าไม่ได้มาเรียนในวันนั้น จะได้ติดตามการเรียนได้ อ่าได้แบบได้ทันเพื่อนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ นักเรียนตั้งใจเรียนนะลูกนะ เดี๋ยวถ้าเจอกันใหม่แล้วคุณครูมาถามต้องตอบได้นะคะ ค่ะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ